โอ้ มาเบิ่งปลาครับ ไปจ้อย นี่ ปลากำลังผสมพันธุ์ โอ้โหเยอะเอาเขาบ่ได้นะ นี่นี่เห็นตัวป่ะครับ ไปแล้ว นี่อยู่ในปลาผักโป่ง นี่เห็นแต่หาง นี่เห็นแต่หาง นี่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 โอ้ นี่ นี่นี่ ทำอะไรกัน เอาไว้ได้ครับเอาแตะเบ็ดมาพูดนะพูดนะ อือ พูดนะ คือทื่นกันทั้งในเนาะพูดนะโอ้สั่นบานๆมันเป็นสั่นอรด พูดนะใส่กันสั่นสะเทือน โอ้พูดนะโอ้ยไผ่ขึ้นแต่ละอัน โอ้หลายแห้งพี่น้องพูดนะพูดนะ มันก็ ไม่ค่อยชัดเจนปานใดนะ หัวแนมเห็นบ่พูดนะขาวๆ พูดนะ แนมเห็นกันบ่เนาะ ที่หวายอยู่ข้างล่างนะครับเต็มอยู่ โอ้ยพูดนะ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  ใส่กันอย่างดูเดือดเลยวันนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับนี่นี่นี่มาแล้วครับ ไปไปคุ้มซี่ไว้อยู่นี่ เห็นบ่นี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 ่ นี่ เอ้ย พูดนะ พูดนะ โอ้หวายเต็มทางล่างนี่เลยครับ เบื้องนี่แม่นเบิดเลยนี่ ตั้งแต่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ไปนี่ แม่นเบิดเลย ตอนแรกผมมานะ มันมันมันขุ่นกว่านี้คือจับหางเล่นได้เลยนะ แตกส่วนๆนะครับ แตกส่วนๆอยู่อู้ โอ้ยอยากให้เบิ่งสดๆเด้คือคัก พูดนะพูดนะ ช่วงนี้เขากำลังขยายพันธุ์นะก็ปล่อยเขาขยายพันธุ์ไปก่อนเนาะ บรรยากาศดีครับเบิ่งปลา ฟีเจอริ่งกันนี่ก็เออม่วนไปอย่างหนึ่งนะอืม ว่าไปสั่นละ เบิ่งปลาฟีเจอริ่งเหมือนกันนะ อืมก็มีแห้งมาเคยปลานี่ไปคือว่าแล้วนะบ่สนใจฮอดคนว่าซั่นว่าโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย นี่แหละจังซี่แหละ เออน้ำก็เย็นๆใสๆนี่ มันนี่ก็สิได้บ่ได้ปลาอีกเก็บผักบุ้งกับผัก ผักเกษตร <laughs> เออเบิ่งจักหน่อยกันบัดนี้เนาะสิได้กลับบ้านละ พูดน่ะโอ้ทางในก็หลายเลยครับ เอาเอาเอาก็ได้แค่มองครับผม มองคนมองปลามีความสุขก็อ่ะกลับบ้านดีกว่าครับไป